กำลังลอยคอน้ำตา ดิ้นตายว่ายเข้าหาฝั่ง แต่มองยังไม่เห็นทาง หาฝั่งไม่เจอสักที เพื่อนผมก็หลบหนีหาย เดียวดายเหมือนยาธรณี แรงใจท้อลงทุกที สิ้นหวังกลางบ่อน้ำตา แต่แล้วมีใครที่ไหน บนโลกออนไลน์คนหนึ่ง ยื่นมือลงมาช่วยดึง ในวันเริ่มหมดแรงล้า ไม่เคยได้รู้จักกัน ทั้งที่ไม่เคยเห็นหน้า ฝากกอดผ่านหน้าจอมา ช่วยซับน้ำตาเอาไว้ น้ำใจงดงามเกินคำขอบคุณ อ้อมกอดอุ่นๆ ที่ส่งผ่านมาทางออนไลน์ ไม่มีสิ่งใดตอบแทน มีเพียงเสียงเพลงแทนใจ ออกจากบ้านศรีวิไล แทนคำขอบคุณคือหา หวังว่าเพลงที่ส่งไป จะตอบแทนน้ำใจถึงบ้าน อาจดูไม่สมดุลกัน กับอ้อมกอดที่ส่งมา แต่คือสิ่งที่มีอยู่ ของคนใกล้จมน้ำตา ขอบคุณน้ำใจส่งมา ปลอบขวัญผ่านทางออนไลน์ น้ำใจงดงามเกินคำขอบคุณ อ้อมกอดอุ่นๆ ที่ส่งผ่านมาทางออนไลน์ ไม่มีสิ่งใดตอบแทน มีเพียงเสียงเพลงแทนใจ ออกจากบ้านศรีวิไล แทนคำขอบคุณคือหา หวังว่าเพลงที่ ส่งไป จะตอบแทนน้ำใจถึงบ้านอาจดูไม่สมดุลกัน กับอ้อมกอดที่ส่งมา แต่คือสิ่งที่มีอยู่ ของคนไทยจมน้ำตา ขอบคุณน้ำใจส่งมา ปลอบขวัญผ่านทางออนไลน์ จะจดจำไปถึงวันตาย อ้อมกอดออนไลน์ อุ่นใจเหลือเกิน
ขอบคุณคร
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ับ
ซีวีมาอ่านจดหมายก่อน
ค่ะ
อ่านยังไง
อ้อมกอดออนไลน์นะคะ จากใจบ้านศรีวิไล
ต้องอ่านไหม
สิเลยโอ้
นะคะเด้อนะคะ
ย
บ้านศรีวิไลบ่มีหยังตอบบุญแทนคุณนะคะพ่อแม่พี่น้องนะคะ
ยืนสงบบุรุษ
มีตั้งแต่เสียงเพลงแทนใจนะคะ ที่อาจารย์ผู้เพิ่นแต่งมานะคะ เป็นเพลงแทนใจมอบให้น้องธิดาลาวนะคะ เป็นผู้ร้องนะคะ ตอบบุญแทนคุณพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนนะคะ ตอบบุญแทนคุณน้ำใจที่มอบให้บ้านศรีวิไลมานะคะ
เอาขออนุญาตอ่านจดหมายกล่อมครับเพิ่นนำมาให้อ่านจดหมายกล่อมให้เพิ่น
ขอบคุณค่ะ
ศิลปินดอกหญ้าอีหลาธิดาลาวสู่สู่ สู่สู่ ฟังธิดาลาวฮ้องเพลงแม่ผ่องศรี
ต้องอ่านให้เพิ่นจบได้ไหม
ขอไว้200คะแนนยังไม่ได้ฟังเลยถ้าร้องเอาไปอีก200คะแนนเพิ่นว่า
ก็จีได้เลย
มันมีต่อนำคนนี่
ยังไงครับ
เสียงรถด่วน
ศิลปินดอกหญ้าบักปืด
ขบวน
ติดขาส่งเต็มเลยว่าซั่น
ยังครับ
หญ้าบักปืด
อะไรอะ
แนวเลยเนาะยาวเปิด
ลองได้บ่
อุ้ยมาเป็นมาเป็นขับไปก่อนขับไปก่อน
อีหลาบ่ลองบ่เป็นค่ะไปก่อนว่าซั่นว่า
เส้นไหนก่อน
โอ้ยขออนุญาตเส้นเด้
เซ็นไปก่อนเด้อค่ะเด้อนะคะ
อลุงรักสมุทรปราการ ส่งกอดผ่านออนไลน์ให้อีล่า 1,000 คะแนนนะลูก
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณรางวัลน้ำใจที่มอบให้ธิดาแล้วก็บ้านศรีวิไลเราด้วยนะคะ
อันนี้ยาบอกซีดีอ่านได้นี่ อ่านออกด้วยนี่
I see you
ไม่ใช่เลิฟ
Love
ศรีวิไลแฟมิลี่ อ่านออกได้นี่ซีดีอ่านออกได้นี่
I see you
เอาอ่านเบิ่งดู
ICU จังได ICU นะมันบ่ไหวเลยเนี่ย ICU
น้องธิดาล่าร้องเพลงเพราะมากๆค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณทุกการติ
ขอบคุณหลายๆครับ
ชม
I
I love you ผ่าน
นะคะ
love you ธิดาเรา
ICU
อู้ อู้
บ่ธรรมดาได้นี่ วันนี้กินเขาก็ประเดี๋ยวอ่านภาษาอังกฤษออกสองคำมาได้นี่
อู้
เอาพาพี่น้องเอาเจ้าพระยาต่อ
ขอบพระคุณค่ะ
เอาเจ้าอีหลาเจ้า
ผลงานเพลงไหนหาเอาเอง
อุ้ยบอกถากัน
มัน ยังถือใจ
บอกค่ะ
ก็ยังถามแต่ว่าจดหมาย
เสียแรงที่น้องนี่รอ พอสิ้นวันขอเงียบหายไปเลย อุตส่าห์ไปซื้อที่นอน และผ้านวมหมอนหมอนข้างวางเฉย แต่พี่เงียบหายไปเลย หายไปเลย หายหน้าหายตา อายคงมีแฟนข้างเคียง ไว้แนบคะเนียงแล้วจึงไม่มา น้องนั่งเอามือค้ำข้าง หัวใจพลอยด่างโศกเศร้าโศกา บุญต่ำน้อยวาสนา บุญต่ำน้อยวาสนา มันเจ็บอุราไปฮักเขาข้างเดียว เหลียวเบิ่งหน้าของตัวในแหวน แฟนจ้าแฟนทำไมไม่มา มาขอแล้วเป็นอย่างว่าแต่ คอยสาวแรงเป็นอย่างบ่มา คนหลอกคนลวง สั่ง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 เด้อผู้ชายทุกรายเจ้าทุกสิโก มาขอแล้วคือเป็นแนวใหม่ มาขอแล้วคือเป็นแนวใหม่ อยากสับใจให้มันเป็นชิ้นชิ้น คนต้มเก่งหลาย ต้มโลดอ้าย คันบ่สงสารต้มให้มันพอพอจังสิสมใจเจ้า คันบ่เอาสร้างมาขอมามัน ถ้าแห้งตำท่ามันอายดินและฟ้า ขอแล้วมิดเฉลย ผู้ถูกเย้ย มันนายเอาเหลือจังมันเสียแรงรอ ได้สู่ขอ ก็ยังห่างเอ่ย เหลียวเบิ่งหน้าของโตในแหวน แฟนจ้าแฟนทำไมไม่มา มาขอแล้วเป็นอย่างว่าแต่ คอยเศร้าแลเป็นอย่างบ่มา คนหลอกคนลวง สั่ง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 เด้อผู้ชายทุกรายเจ้าทุกสิโก มาขอแล้วคือเป็นแนวใหม่ มาขอแล้วคือเป็นแนวใหม่ อยากสับใจให้มันเป็น จริง คนต้มเก่งหลายต้มโลดอาย คันบ่สงสารต้มให้มันพอพอจังสิสมใจเจ้า คันบ่เอาสร้างมาขอมามันก็แห้งตั้งหน้ามันไอดินและฟ้า พอแล้วมีเฉย ผู้ถูกเย้ยมันนายเอาเหลือจังเสียแรงรอ ได้สู่ขอก็ยังห่างเออ
เอาอีหลาฟ้อนนะมาแม่ถือไม้ให้เอาฟ้อนมาเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ยอดขึ้นส่ง
มาฟ้อนงาม
เอาจอดขึ้นอีกที สวยๆครับก็ฟ้อนงามๆฟ้อนงามๆ
แม่ถามแน่
ท่าจ้อนส่งนะครับ
ไปซื้อร้านที่มันอันบ่ได้จ้อนบ่ได้บ่กางเกง
มันบ่มี
หนูสั่งไซส์ผิด หนูสั่งไซส์มาผิด
ซื้อกางเกงยามใดคือมีแต่ได้หอบเอาแต่ซะเด้
น้อยสุดที่น้อยที่สุด